สวัสดีครับร้านก่อนนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับตัวนี้เป็นมิกนะครับ2สีนะครับตอนนี้มิกขายดีมากนะครับก็หุ้มคอขายไม่ออกเลยนะครับตัวนี้เป็นสีขาวกับสีน้ำเงินนะครับหรือว่าสีฟ้านะครับ หัวเป็นหัวยางนะครับ วัสดุเป็นผ้านะครับผ้าแคนวาสทั่วไปนะครับ ตรงนี้นวมจะเป็นสีออกฟ้าๆนะครับจะนิ่มมากนะครับ ทรงสวยนะครับข้างในเป็นซับสีฟ้านะครับพื้นออสตาเหมือนเดิมนะครับโลโก้นะครับโลโก้จะเป็นหนังปัก นะครับตัวนูนนะครับ ก็สวยเลยนะครับตัวนี้ผลิตครั้งเดียวนะครับของแท้แม่ผลิตสองรอบนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับราคาประมาณนี้เลยนะครับ สนใจแบบไหนทักมาได้นะครับหรือดูแบบได้ที่ไลน์นะครับ @kron นะครับจะมีรูปพร้อมราคานะครับ ร้านกรนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ